เอาละค่ะทุกท่านคะและเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มที่ 5 4 3 2 1 เชิญค่ะ ค่ะและขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับการเปิดโชว์รูมศูนย์บริการดีพอลไพรม์มัสชลบุรีอย่างเป็นทางการค่ะ นี่คือที่สุดของโชว์รูมดีพอลแห่งใหม่นะคะจังหวัดชลบุรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ก่อนอื่นผมขอแนะนำภาพ รวมของธุรกิจนะครับ ทางไพรมัส กรุ๊ปเริ่มดำเนินการรถยนต์นะครับกว่า 10 ปีที่ผ่านมานะครับ เริ่มแต่ปี 2553 นะครับ เรามีแบรนด์ รถยนต์จำหน่ายหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ Eco Car จนถึง Ultra Luxury นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมด 15 โชว์รูมนะครับใน 7 แบรนด์ นะครับ ซึ่งรวมถึงแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเรา เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ การเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งนี้นะครับของ ดีพอล ไพรม์มัสเนี่ยถือว่าเป็นอีกสาขาที่ 2 ของเรานะครับ โดยสาขาแรกอยู่ถนนรามคำแหงที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง เปิดอย่างเต็มรูปแบบนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจ ของทางทีม ไพรม์มัส กรุ๊ป นะครับในฐานะผู้จัดจำหน่ายรถยนต์แนวหน้าของประเทศไทย เรามีความภูมิใจนะครับที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ ความเชื่อมั่นนะครับจากพันธมิตรชั้นนำนะครับจากฉางอัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้าชั้นนำนะครับของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ทางพี่คิมนะครับ Eternity at One ในการ แต่งตั้งนะครับให้เราเป็นผู้จัดจำหน่าย ดีพอล อย่างเป็นทางการนะครับในนาม ดีพอล ไพรม์มัส ชลบุรี เพื่อดูแลและมอบประสบการณ์อย่างมืออาชีพ นะครับทางด้านขายและบริการให้กับลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะครับ เป็นจังหวัดที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ รวมถึงเป็นจังหวัดเรียกว่าเป็นอันดับ 2 ของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ด้วยปัจจัยของทั้งหมดนี้นะครับทำให้ทาง ไพรม์มัส กรุ๊ป เลือกที่จะสร้างโชว์รูมและศูนย์บริการ ดีพอล นะครับครบวงจรนะครับ ที่มีขนาดใหญ่สุดของประเทศไทยนะครับ โดยมูลค่าการลงทุนนะครับกว่า 50 ล้านบาทนะครับ ในพื้นที่ที่เราอยู่กันที่นี่นะครับ 4 ไร่ นะครับ เพื่อรองรับทางด้านขายบริการหลังการขายนะครับ อู่ซ่อมสีนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน ของการดำเนินธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ และทีมงานมืออาชีพของ ดีพอล ไพรม์มัส ชลบุรี จะสามารถส่งมอบบริการ ที่ดีที่สุดนะครับ ที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าในจังหวัดชลบุรี และก็พื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้ไพรมัส เป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าดีพอล ก็ผมหวังว่า จะได้รับโอกาสจากทุกท่านนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและผลักดันดีพอล ไพรมัสชลบุรี ให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ เรื่องรถให้ไพรมัสดูแลครับขอบพระคุณครับ
ก่อนอื่น ผมจะขอกล่าวอะไรที่เป็นที่มาของที่นี่ก่อนนะครับว่าทำไมคุณณัฐวุฒิถึงได้เลือกลงทุน โชว์รูมแห่งนี้นะครับด้วยวงเงินสูงถึง 50 ล้านบาทนะฮะที่บอกไปนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราคุยกันมานานเลยนะครับว่า ในจังหวะที่รถไฟฟ้ากำลังจะเป็นกระแสของโลกนะฮะ แล้วเราจะเลือกลงทุนกับใครดี เพราะว่า มีบริษัทหลายบริษัทที่เข้ามาคุยกับเรา นะครับรวมทั้งทางพี่คิมด้วยนะครับที่พาไปคุยกับฉางอาน เราดูหลายอย่างนะอันดับแรกเลยเนี่ยที่เราไปดูงานที่ฉางอานที่ประเทศจีนนะฮะ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ขนาดมหึมามากๆนะครับใหญ่มากๆ แล้วก็มีประสบการณ์ในการผลิตรถยนต์มายาวนานถึง 160 กว่าปี นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่มีศูนย์วิจัยและพัฒนาขนาดใหญ่มากนะฮะเพราะผมไปเองผมยังทึ่งเลยว่า เป็นเหมือนเมืองเมืองนึงเลยครับอยู่ภูเขาล้อมแล้วก็มีถนนให้ทดสอบรถต่างๆเนี่ย ประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรนะฮะในพื้นที่ที่เขาทดสอบรถ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการตัดสินใจลงทุนโรงงานผลิต ที่จังหวัดระยองนะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากในการที่จะแสดงความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนในเมืองไทยนะครับ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากก็คือคนไทยเนี่ยเวลาเราซื้อรถเราดูเรื่องของดีไซน์เป็นอันดับแรกนะครับจากที่เรา ไปดูงานที่ประเทศจีนเนี่ย ทีมงานออกแบบของฉางอานเนี่ยนะฮะ เป็นทีมงานที่ผมเรียกได้ว่า top เบอร์ top ของโลกเลยนะฮะมีดีไซเนอร์ที่มาจากทั้งค่ายยุโรปนะฮะมีทั้งอยู่ที่ทางอิตาลีทางยุโรปแล้วก็มีศูนย์วิจัยที่จีนเองที่ญี่ปุ่นเองเพราะนั้น เรามั่นใจได้ว่ากว่าจะผลิตรถออกมา1คันเนี่ยนะฮะ มันจะผ่านการกลั่นกรองของกลุ่มวิศวกรที่เป็นผู้ออกแบบพวกนี้นะฮะอย่างเข้มงวดเพราะนั้นเราถึงได้เห็นรถของฉางอานที่เป็น Deepal LO7 SO7 และก็ Lumin เนี่ยออกแบบได้ถูกใจคนไทยมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วก็อันดับที่2ก็คือทางพี่คิมนะฮะทาง EA1 ที่คุยกับคุณอาร์ตมาตลอดนะครับก็เป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าเป็น dealer group ที่คอยให้การสนับสนุนการทำงานของเรา นะครับแล้วก็ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะก็ปรึกษาหารือกันตลอดว่าจะทำไงให้ไปต่อกันได้แบบดีที่สุดนะครับนั่นก็เป็นเบื้องหลังส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย มียอดขายที่ยังเป็นอันดับต้นๆของประเท ศนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ ดีพอลมาเปิดตัวในเมืองไทยเนี่ยนะฮะในเมื่อปีที่แล้วช่วงงาน Motor Expo นะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นกระแสแรงมากนะครับ และเปิดตัวได้อย่างเรียกได้ว่าเรียกร้องความสนใจได้จากผู้บริโภคชาวไทยมากๆนะครับ ทางเราเองเนี่ยได้รับแต่งตั้งที่กรุงเทพคือที่รามคำแหงแล้วก็ที่ชลบุรีนะฮะ เราก็เริ่มทำการขายเริ่มทำธุรกิจดีพอลกับลูกค้านะครับ เราได้ตัวเลขเป็นอันดับหนึ่งเรื่องยอดจองในงาน Motor Expo ปีที่แล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ Motor Show เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เองที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ยอดจองเป็นอันดับหนึ่งของทั้งสองงานนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะ เรามีความภูมิใจแต่เป็นเรื่องสำคัญก็คือมันเป็นแรงกระตุ้นให้เราคิดว่าเราจะทำไงให้ลูกค้าที่จองรถของเราที่จะซื้อรถของเราเนี่ยได้รับบริการหรือได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ที่เขาจะพึงจ่ายได้ในราคาที่เราเรียกได้ว่าเป็นราคาพรีเมียมนะครับ รถของฉางอันเนี่ย Deepal L07 S07 เนี่ยนะครับก็ราคาล้านกว่าบาทนะฮะแล้วก็จะมีลูมินที่เพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นาน เป็นราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราคุยกับคุณอาร์ตบ่อยมากคุณณัฐวุฒิว่าเราต้องทำอะไรให้ลูกค้ารู้สึกว่าการจ่ายเงินล้านกว่าบาทเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เขาจะต้องจ่ายไปนะฮะนอกจากเรื่องรถที่ดีแล้วเนี่ยเราต้องสร้างบริการที่ดีสุดให้เขาด้วยนะนั่นก็คือที่มาว่าเราก็เลยหารือกันว่าถ้างั้นเราเอากลยุทธ์หรือว่าหัวใจของการบริการที่เราประสบความสำเร็จมาจากการทำรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งของประเทศอยู่นะฮะเรายกมาเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยมาทำที่นี่เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินล้านกว่าบาทเขาควรจะได้บริการที่ระดับล้านกว่าบาทจริงๆนะเราไม่เคยคิดว่าลูกค้าเป็นลูกค้ารถจีนหรือว่าอะไรไม่ใช่ เรามองว่าแบรนด์ Deepal เป็นแบรนด์ที่พรีเมียมนะเพราะนั้นเราต้องมอบสิ่งที่เกินความคาดหมายเสมอ นั่นคือที่มาว่าเรามีหัวใจในการบริหารที่เอามาใช้ 3 ข้อด้วยกันนะข้อแรกก็คือเราจะต้องมีบริการให้ครบจบในที่เดียวนะซึ่งเป็นนโยบายของคุณณัฐวุฒิมาตลอดว่าต้องมีขายก็ต้องมีบริการที่ลึกกว่านั้น เช่น มีการแลกเปลี่ยนรถมือสองให้ด้วยนะครับแล้วก็มีบริการทั้งเรื่องการทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานได้หมดนะฮะมีบริการเรื่องของประกันภัยต่ออายุไปเรื่อยๆ จนลูกค้าเลิกใช้เลยนะฮะเราจะมีการย้ำเตือนต่ออายุประกันภัย มีบริการ Finance ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก 4 บริษัท Finance ชั้นนำของไทยนะครับตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเรื่องของการบริการที่ครบจบ ประการที่2นะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของ ทีมงานที่เราจะต้องใช้ทีมงานที่มืออาชีพจริงๆ แล้วก็มีหัวใจในการให้บริการอย่างแท้จริง ที่เราประสบความสำเร็จมาที่เป็นไพรมัสนะครับ และประการที่ 3 ก็คือเรามุ่งเน้นเรื่องของความพึงพอใจลูกค้าเป็นสำคัญที่สุดนะทุกคนจะต้องคิดถึงลูกค้าเสมอว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเนี่ย ลูกค้าพอใจไหม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราอยากทำนะฮะเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ยิน อยากได้ฟัง อยากได้รับบริการ นี่เป็นหัวใจ 3 ข้อของเรานะครับ และเข้ามาที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับที่ลงทุนไปขนาดพอสมควรเลยนะฮะ50 ล้านบาทเนี่ยโชว์รูมแห่งนี้เนี่ยกว้างพื้นที่ประมาณเกือบ1,000 ตารางเมตร สามารถจัดแสดงรถได้ผมว่าประมาณ 10-12 คันเลยนะเพราะนั้นเรารองรับโมเดลต่างๆของ Deepal ได้นะครับหรือโมเดลอื่นๆที่อาจจะมาในอนาคตนะครับ ที่นี่รองรับได้อย่างสบายมาก เพราะนั้นในแง่ของความสะดวกสบายลูกค้าก็ได้รับการเรียกได้ว่ามาก็เจอรถหลากรุ่นหลากสีนะฮะแล้วก็มีบริการที่ครบครัน และที่สำคัญก็คือห้องพักลูกค้าของเรา Customer Lounge ตรงนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าแสดงถึงความเอาใจใส่ของเราที่ให้กับลูกค้านะครับ จะได้รับความสะดวกสบายแล้วก็หรูหราสมราคากับรถที่ลูกค้าจ่ายมานะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งลูกค้าขายแล้วก็ลูกค้า service ด้วยนะครับ แล้วก็เรายังมีห้องเป็น VIP Lounge ซึ่งจะใช้สำหรับการดูแลแขกผู้ใหญ่เป็นพิเศษ หรือว่าแขกที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ ก็จะมีห้อง VIP ให้ด้วยนะครับ นี่คือบริการที่เราให้ในด้านโชว์รูมนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีศูนย์บริการก็เรียกได้ว่าขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่ที่สามารถขยายช่องซ่อมได้ถึง 10 ช่องซ่อม นะซึ่งผมถือว่าในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเพียงพอเลยและเรียกได้ว่าเหลือเลยนะฮะ เราประเมินว่าเราสามารถรองรับบริการลูกค้าได้ประมาณ 500 คัน ต่อเดือน นะเพราะนั้นลูกค้า service เนี่ยสามารถโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรายังมีที่ขยายได้อีกนะครับ ที่สำคัญก็คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ต่างๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ ฉางอันดีพอจริงๆนะครับ เราให้ความสำคัญเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ด้านในสุดก็จะมีศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถัง ที่เรียกได้ว่าเป็นขนาดใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่าง ปรับปรุงพื้นที่นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าทันสมัยที่สุดเท่าที่จะหาได้ในบริการของรถไฟฟ้าจีนเนี่ยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ พื้นที่ที่สะดวกสบายข้างในก็สามารถรองรับงานซ่อมได้ไม่ต่ำกว่า 200 คันต่อเดือนเช่นกันนะครับ ซึ่งศูนย์ซ่อมสีเนี่ยเราคาดว่าจะเปิดบริการได้ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่มีนะครับ ข้อ 2 ที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเรื่องบุคลากรของเรานะครับ ที่นี่มีพนักงานทั้งทีมขายทีมบริการหลังการขายทีม back office ทั้งหมดเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะผ่านการอบรม ตามคอร์สมาตรฐานที่ทางฉางอานไทยแลนด์กำหนดมานะฮะไม่เท่านั้นนะครับเรายังอบรมเพิ่มพิเศษเพราะว่า เรามี DNA ของความเป็นไพรมัสที่เรียกได้ว่าเราใส่ใจแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างแท้จริงนะครับเราอบรมเรื่องนี้เข้าไปผสมด้วยเพราะนั้นก็จะมีความเฉพาะตัวของเรานอกจากความรู้พื้นฐานในงานแล้วยังมีเรื่องของการใส่ใจลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของเราเลยครับผมเชื่อว่าเราก็จะสามารถสร้างความพึงพอใจของลูกค้าสูงสุดได้ตามที่เราวางกลยุทธ์เอาไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมเชื่อมั่นว่าดีพอล ไพรมัสชลบุรีของเราเนี่ยพร้อมแล้วที่จะให้บริการลูกค้าในพื้นที่ชลบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง เรียกได้ว่าเราอยากดูแลทั้งภาคตะวันออกแล้วกันเลยนะฮะครับก็ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็การบริการอย่างมืออาชีพจากทีมงานของเรานะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่าทีมงานของเรา จะสามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับจากประสบการณ์ของเราเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานเปิดโชว์รูมถาวรอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับแล้วก็จะต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกท่านนะครับเพื่อให้เราสามารถมีพลังที่จะดูแลลูกค้าในพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดีและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับเรื่องรถให้ไพรมัสดูแลนะครับขอบคุณครับ
Car we can find. Any ideas?
Let's find a premium dealership. We need expert sales staff. What happens when we need after-sales service?
They need to handle everything: repairs, paintwork, the full package.
No time for delays.
A dealership matters more than the car.
Listen up, everyone. I've got some news. Primus is now the official dealership for multiple brands.
Primus, the Mercedes-Benz dealership, right?
If that's true, it's big news. They have won lots of car awards.
Yes, and now they've added Zeekr, Deepal, Aion, MG, Omoda, Jaecoo, and Suzuki.
Really? Is that true?
จริงครับ
Cry.
ครับ เพราะไพรมัส มุ่งมั่นที่จะมอบรถและบริการที่ดีที่สุดให้กับคุณ ทั้ง Mercedes-Benz Zeekr Deepal Aion MG Omoda Jaecoo และ Suzuki ทั้งหมดนี้เราพร้อมทุ่มเทเรื่องบริการ ไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อรถ รับรถในวันพิเศษ ดูแลบำรุงรักษาทั้งซ่อมรถและซ่อมสี ครบจบในที่เดียว รวมถึงกิจกรรมดีๆ เราพร้อมที่จะมอบประสบการณ์พิเศษกับรถที่ดีที่สุดให้กับคุณ เพราะทุกความตั้งใจ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดเสมอมา เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล